الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เรียนพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายนะครับ วันนี้ ผมจะมาพูดและก็สร้างความเข้าใจ ให้กับพวกเราทั้งหลายเกี่ยวกับหัวข้อ เรื่องราวของการดะวะห์อิสลาม ความสำเร็จที่แท้จริงของการดะวะห์อิสลามเป็นอย่างไร เวลาเราพูดถึงเรื่องราวของการดะวะห์อิสลาม ความสำเร็จของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยเรามักจะพูดถึง การตอบรับของผู้คน เวลาเราพูดว่า ความสำเร็จของการดะวะห์นี่ก็คือการตอบรับจากผู้คน มีคนเป็นจำนวนมากๆตอบรับการดะวะห์ของเขาเนี่ยถือว่าเขาเนี่ยสำเร็จการดะวะห์ของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จ เวลา เราพูดถึงเรื่องราวของการดะวะห์เราก็คิดว่า ถ้าหากใครที่ดะวะห์อิสลามและมีคนปฏิบัติเป็นจำนวนมากนั้น นี่แหละคนนี้สำเร็จในการดะวะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ อยากจะเรียนให้เราได้ทราบว่า ความสำเร็จที่แท้จริงของการดะวะห์อิสลามนั้น ไม่ได้อยู่ที่จำนวนผู้คนที่ตอบรับการดะวะห์ของเขา แม้ว่าจะเป็นจำนวนมากมายก็ตามเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริง แต่ความสำเร็จที่แท้จริงของการดะวะห์มันอยู่ที่หัวใจ อยู่ที่หัวใจว่าเขาดะวะห์อิสลาม ด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยแค่ไหน เขาดะวะห์เรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮ์ไปสู่รอซูลตามแบบอย่างของท่านนบีหรือเปล่า พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ถ้าเราพูดว่าการดะวะห์อิสลามจะต้องมีคนเป็นจำนวนมากๆพี่น้องไปดูสิ ท่านนบีบรรดานบีต่างๆไม่ว่าจะเป็นนบีลูตนบีนูห์นบีอะไรก็แล้วแต่ พี่น้องศรัทธาทั้งหลายลองดูนะท่านนบีนูห์ ท่านนบีนูห์อะลัยฮิสสลามพี่น้อง ดะวะห์อัลอิสลาม ดะวะห์อิสลามเนี่ยคนตอบรับการดะวะห์ของท่านนบีนูห์เนี่ยในระยะเวลา950ในระยะเวลา950ปีเนี่ย มีหลายรายงานด้วยกันบางรายงานระบุว่า80คนในระยะเวลา950ปี บางรายงานบอกว่า72คนบางรายงานบอกว่า10คน ถ้าเรานับดูเนี่ย เอามาเฉลี่ยกันนะครับเอาของที่มากที่สุดก็คือ80คนในระยะเวลา ในระยะเวลา950กว่าปีเนี่ยมาเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยจะได้ประมาณ11ปีกว่าๆในระยะเวลา11ปีกว่าๆนบีนูฮ์ดะวะห์ได้แค่คนเดียว วันนี้เราบอกว่าเราท้อในการที่จะดะวะห์อิสลามเราดะวะห์ 2-3 ปีไม่มีใครตามเราพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายพึงทราบเถิดว่าท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามดะวะห์อิสลาม ในระยะเวลาเป็นจำนวนหลายปีกว่าจะมีคนที่ปฏิบัติตามท่าน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่คือเรื่องราวของการดะวะห์อิสลามถามว่านบีนูฮ์เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนบีบรรดานบีไม่ว่าจะเป็นนบีอะไรก็แล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จหรืออย่างไรไม่ใช่ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดเอาไว้ถึงเรื่องราวของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยว่า อินนะ อิบรอฮีมกานะอุมมะ แท้จริงท่านนบีอิบรอฮีมนั้นเนี่ยเป็นประชาชาติ เวลาเรามาดูอายะนี้อายะนี้น่าสนใจมากพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดเอาไว้ ว่าอิบรอฮีมนั้นเนี่ยกานะอุมมะ เป็นประชาชาติอิบรอฮีมตัวคนเดียวเป็นประชาชาติได้ไง เวลาเรามาดูเนี่ยพี่น้องในตัฟซีรของอิบนุกะซีร หรืออีกบรรดาหลากหลายตัฟซีร ได้พูดอธิบายเอาไว้ว่าอุมมะในที่นี้นี่หมายความว่ายังไงออกเป็นหลากหลายแนวทางด้วยกัน แนวทางที่หนึ่งบอกว่าไง เหตุที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามถูกเรียกว่าเป็นอุมมะเป็นประชาชาติเพราะอะไรเพราะการดะวะห์ของท่านนบี อิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเป็นไปตามแบบอย่างของบรรดานบีทั้งหลายเหมือนกับบรรดานบีทั้งหลาย นี่คือจุดที่หนึ่ง อันที่สองพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเหตุที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามถูกเรียกว่าเป็นอุมมะห์ถูกเรียกว่าเป็นประชาชาติ ทั้งที่ท่านนบีตัวคนเดียวเพราะท่านนบีอิบรอฮีมเดินทางในการดะวะห์ เวลาท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามดะวะห์กลุ่มชนหนึ่งดะวะห์หมู่บ้านหนึ่งท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ดะวะห์เรียกร้องเมื่อไม่มีใครตามนบีก็ย้ายไปดะวะห์ที่อื่นนะท่านนบีอิบรอฮีม เรียกร้องผู้คน ที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง นี่คือท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายประการที่สาม เหตุที่ท่านนบีถูกเรียกว่าเป็นอุมมะห์เพราะอะไรเพราะการดะวะห์ของท่านนบีสิ่งหลักที่ถูกต้องสิ่งหลักที่บรรดานบีทั้งหลายเขาทำกันก็คือเรื่องราวของเตาฮีด และมีคนสืบทอดท่านนบีอิบรอฮีมก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดเรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮ์ไปสู่รอซูลไปสู่เตาฮีดเหมือนกับการเรียกร้องของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ในตัฟซีรของอิบนุกะซีรได้เล่าต่ออีกหลากหลายรายงานด้วยกัน ได้พูดเอาไว้ว่ามุอาซบินญะบัลมุอาซบินญะบัลเนี่ย เป็นอุมมะห์เป็นประชาชาติ มุอาซเนี่ยกานะอุมมะห์ มุอาซบินญะบัลเนี่ยเป็นประชาชาติถ้าเราถามว่าเป็นประชาชาติได้ไงในเมื่อมุอาซบินญะบัลเนี่ยเป็นแค่เพียงคนเดียวเป็นประชาชาติได้อย่างไร เพราะเวลาเราไปดูพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายปรากฏว่าท่านมุอาซบินญะบัลเรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ท่านจะเรียกร้องเพียงคนเดียวแต่ก็เรียกว่าสิ่งนั้นเป็นอุมมะห์เป็นประชาชาติ ถามว่า มุอาซบินญะบัลไม่ประสบความสำเร็จในการเรียกร้องหรืออย่างไร เราจะบอกว่ามวลชนของท่านมุอาซบินญะบัลกับมวลชนของคนที่เรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยุคหลังๆมีความแตกต่างกันเหลือเกินเดี๋ยวนี้เวลาบรรยายครั้งหนึ่งคนมาฟังเนี่ยบางครั้งเป็นแสนเป็นล้าน แต่มุอาซบินญะบัลเรียกร้องผู้คน มาสู่แนวทางของอัลอิสลามมีจำนวนแค่ไม่มากเท่าไหร่แต่นี่เป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จของบรรดาซอฮาบะห์วันนี้ผมพูดต่อหน้าผู้คนหลายคนเหลือเกินเป็นพันคน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกร้องผู้คนพูดต่อหน้าผู้คนไม่ขนาดนี้อาจจะไม่มากเท่านี้ แต่ถามว่าผมเรียกร้องสำเร็จหรืออย่างไรไม่ใช่การเรียกร้องการดะวะห์อิสลามความสำเร็จที่แท้จริงของมันอยู่ที่หัวใจ ดะวะห์อิสลาม ที่มีความสำเร็จจริงๆของมันก็คืออยู่ที่หัวใจของคนทำวันนี้ถ้าหากว่าเราเรียกร้องผู้คนอันมากมายเหลือเกินมีคนตอบรับการเรียกร้องของเราเยอะแยะมากมายแต่เขาไม่มีความอิคลาสเขาไม่ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบี เขาไม่ประสบความสำเร็จในการดะวะห์แต่ถ้าหากว่าเขาดะวะห์ผู้คนแม้ว่าคนตอบรับจะมีเพียงคนเดียวก็ตาม ที่ตอบรับการดะวะห์ของเขาแต่เขาทำด้วยกับจิตใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงตามแบบอย่างของท่านนบีจริงๆเขาจะเป็นคนที่สำเร็จในการดะวะห์แม้จะมีคนตามเพียงคนเดียวก็ตามนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับซุบฮานะร็อบบิกะร็อบบิลอิซซะติอัมมายัซิฟูนวะสลามุอะลัลมุรสลีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์